ทำอะไรคะนี่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ
อ่าสวัสดีค่
อ่า วันนี้นะ
ทำอย่าง
ะ
คะทุกคนเราก็จะบุกครัวนะคะ มื้อค่ำนะที่บ้านพี่เอกนะคะ ตอนนี้พี่ปุ้ยก็กำลังติดแก๊สนะเอ้ยไม่ใช่นะคะ จุดเตานะคะ FC
เตาติดเตา
โอ้โหนี่นะคะ ใช้ฟืนนะคะทุกคน เตาโบราณเลยนะคะ เมนูมื้อค่ำนี้เราจะจัดเป็นเมนูอะไรดีพี่บอลฮะ
อ่ะพี่ปุ้ยอยากกินอะไรคะเจ้าบ้าน
อือฮึหึฝั่งนี้
นี่ เดี๋ยวเราจะลองข้าวสารรอดู
อื
เอาอ่า
ม
ว่ามันนิ่มหรือมันไม่นิ่มหรือ
ขายยังเนี้ย
ใช
ยังไง
กล้องคน่อยู่หมึงไหนบ่
นี่อันนี้รู้สึกว่าจะ
ข้าวแสนด
หีนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเมื่อเช้า
กดเลื่อนไม้สุดก่อนแล้วก็ทำ
อือฮึ
ก็หามีดมาปาดก่อนเนาะ
ทีหลัง
อืมนั่นไงมีดนะ
อ๋อหากล้องบ่เห็นตอนที่อยู่ร้าน
เราจะแบ่งหุงก่อน
เห็นยัง
อือฮึ
ไม่มีใครอยู่ร้านนะ นั่นแหละพี่ปุ๊กไป
งั้นน้องไอ้ขยับมาทางนี้หน่อย
อืมไป
หุงเยอะไหม
มันกดกล้อง
เอาเพิ่มอ่ะ มันมีข้าวที่กินตอนเที่ยงอยู่นะ เอาสักเพิ่มสักถ้วยก็ได้
อืม
ถ้วยครึ่ง
อันนี้ก็
มันขึ้นหม้อป่ะ
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าข้าวนี้จะเป็นยังไง
ห้องครัว
แต่ตอนนี้เราต้องลอง
อันนี้เช่นเก่าเช่นเคยนะครับเราก็จะ
ใช่
มาทำการ
บุกห้องครัวนะครับ
ทำอาหารกินข้าวเย็นกันที่นี่เลยนะครับ
กะใส่ถ้วยดีกว่า
มาดูหม้อข้าวใหม่
พาน้องๆเปลี่ยนมุมเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวนอกบ้านหน่อยนะครับ วันนี้
ได้ไหม
นะคุณปุ้ยก็
มันดูมันจะเล็ก
ปากมันเล็ก
รูเล็ก
เกินนะ
พา
โอ้โห
น้องๆอยากจัดอะไรทำเลยนะ เพราะว่า
ใช่
จัดเลย
ไอ้เธอเอาวัตถุดิบมาเลย
หึ
ไปจับไปเอามาเลยเดี๋ยวค่อย
โอ้เยอะไหมนี่
พูดแต่ว่า
เต็มถ้วยก่อน
เอาเต็มถ้วยเลย
เอาวัตถุดิบเอามาเอามาทุกอย่างเลยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆก็จะได้
ก่อนเนาะ
ลองดูก่อนเพราะว่ารุ่นนี้ก็ไม่เคยกิน
เลือกทำเอาว่าจะทำอะไร
กัปตันจะหุงเขาว
ได้ FC บอกว่า
หุงข้าวเหรอ
โอเคอยู่นะ
ครับผม ลองกินดูก่อน
อ่า
ข้าวแสนดีเออเคยได้ยินเลยในเพลง
โอ้โห
ลองดู
ปุ๊บ
พอไหม
ต่อไป
อืม
พอไหม
พอพอ
ก็มีข้าวเหลือ
อ๋อ
คือมัน
อยู่นะ
มีมีข้าว
เผื่อมันขึ้นหม้อไง
อืม
มีข้าวเดิมอยู่
มันจะขึ้นไปไหนอะ
อ๋อ
มันจะขึ้นไปบน
นี่ FC
บนฝามัน
โอ้
มันมีข้าวเดิมอยู่ครึ่งหม้อด้วย เราก็เลยหุงเส่ริมขึ้น
ใช
อ๋อ
ไปนิดหน่อย
อันนี้เหลือดีกว่าขาดเนาะ
โหบรรยากาศในครัวแบบว่าสุดยอดเลย
ส่วนเนี่ยคือเราจะ เอาไว้สำหรับทำอาหารนะทุกท่านก่อไฟโอ้ไฟลุกเลย
อะไรเหรอ
เฮ้ยไม่หล่น
พอดีแล้ว
ไม่หลุดเลยเหรอ
จำละ
อืมดูอันนี้ไฟเริ่มลุกขึ้นมาแล้วนะ
งานเห่าแล้วเชื่อม
ไฟแรงไหม
งานงานเท่าเลย
กันแล้ว
งานเห่าเลยเหรอ
เราทำอะไรดี
อ่ะเดี๋ยวหุงข้าวก่อน
เดี๋ยวรอน้องๆหุงข้าวเนาะเดี๋ยวเราให้ปุ้ยไปเอาวัตถุดิบ
หุงให้ค่อย
นี่
นะครับเดี๋ยว
ทดลองหม้อใหม่
ผมตามปุ้ยไปเอา
ไปล้างก่อน
นายเก้า
มาก่อนเนาะทุกท่านว่า
ได้ล้างมาเดี๋ยวค่อย
หม้อใหม่
ทำอะไร
อ๋อทดลอง
ที่
บ้างนะฮะ
หม้อใหม่นะครับผม
ผู้ใหญ่ใจดีซื้อนี่
ใช่นี่ไง
เนี่ย
อันนี้เป็นหม้อใหม่
นี่
มีหม้อใหม่
เลยนะเนี่ย
นี่หม้อใหม่
เลยเหรอ
ใช่
เลย
โอ้โหสดสดร้อนร้อนๆทุกท่าน
อ่าเดี๋ยวขอกล้องหน่อย
จากผู้ใหญ่ใจดีใช่ไหม
ใช
เอาโชว์กั่น
อันนี้ลองหม้อใหม่
ขอบคุณ
ผู้ใหญ่
เลย
ได้นี่
ใจดีนะครับผมเนาะ จากใครนะ
นี่
ฮะ
น่าจะจากผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
FC ท่านไม่ประสงค์ออกนาม
จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม
ใช่
ครับ
อันนี้คือเรา
เราก็ลองหม้อใหม่ก่อนเลย
ให้มาไว้ ไว้ทำกินที่ ใช่ เดี๋ยวดูมาล้างข้าว
อือฮึ
อ๋อให้เอามาไว้ทำที่ที่บ้านพี่เอกเนาะ
ก่อนนะ ใช่ แบบ
อืม
เราไปหลังไหนเราก็ย้ายไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม
อือฮึ
โอ
อืมอืมจะได้แบบว่าเคลื่อนที่
้
เผื่อแบบว่ากลางวันมันไม่พอแล้วก็หุงเลย
สะดวกสะดวก
อือฮึ
อืมอืมโอเค สุดยอดนะฮะ
ลองรอดูว่า
เดี๋ยวน้องไอ้ล้างข้าวก่อน
ไอ้ล้างข้าว
เดี๋ยวผมก็จะดูน้ำให้นะ FC
เดี๋ยวผมจะไปเอาไอ้นั่นมาช่วยเนาะ
อะไรครับ
เนื่องจากว่าอ่าวัตถุดิบเนี่ยทำไมต้องไปไว้ที่ตู้เย็นบ้านบ้านแม่เนี่ยคือว่า ตู้เย็นบ้านพี่มันจะเป็นตู้อยู่ที่ร้านก็จะมีของแล้วตรงนี้ก็บ้านนี้คือไม่มีตู้เย็นแล้ว
อ๋อ ครับผม
ก็เลยไปยืมอาศัยตู้เย็นบ้านคุณแม่
แช่ของสดไว้
ใช่ เพราะว่าบ้านแม่ก็โอเคโชคดีหน่อยที่เป็นตู้เย็นก็จะมีแต่น้ำเปล่า
ครับ อ๋อ
มันก็เหมาะกับการเอาของเราไปแช่เลย
ครับผมมีพื้นที่ว่างอยู่
โอเคเดี๋ยวพี่ไปตามมาก่อนเนาะ
นี่นะฮะตอนนี้แก๊สก็นี่แก๊สเริ่มติดแล้ว
อ่าแรงเลยไฟแรงเลยอย่าง
ไปได้เที่ยวเดียวเนาะ
ไฟแรงเลยตอนนี้
นี้เลยทุกท่านเลย เดี๋ยวผมไป
อะ
เดี๋ยวทน
ช่วยก่อน
เดี๋ยวก็
อันนี้แม่ครัวทนรออีกสักหน่อย
หุงข้าวทำกับข้าวไป
เดี๋ยวไว้แล้วเรา
ก็สองสามวัน
ไปเอาของช่วยป้าไป
ใช่น่าจะไม่เกินสามวันนะแก๊สตัวใหม่เตาตัวใหม่อาจจะมา
นะอาจจะไม่เกินสามวัน ของแท้น่าจะมา
ใช่
เอาน้ำให้หน่อยครับ
โอเค เดี๋ยวผมดูน้ำให้แม่ครัวก่อนนะ FC
อันนี้นี่ฮะ
เยอะไปเปล่า
ข้าว
อืม
น่าจะเยอะไปอยู่นะ
ได้น้ำมาแล้ว
ได้อยู่
ได้ใช่ไหม
เช็ดหม้อใส่ได้เลย
เดี๋ยวหาผ้าก่อนนะ ผ้าพี่ปุ้ยไปไหนแล้วนะ
FC แม่ครัวก็หุงข้าวเลย
นู่นๆตรงนั้นน่ะผ้าอะไร
ก็ลอง
เฮ้ย
ลอง test เนาะข้าวที่ผมซื้อเมื่อเช้าว่ามันนิ่มหรือเปล่า
อือฮึอ๋อ นี่ไงนี่ไง
นี่พี่ปุ้ยก็ไปเอาวัตถุดิบมาแล้วนะ มีน่าจะเป็นหมูผักเนาะ
โอ้โห โอ้โหแครอท
ใช่ไหมเราผัด
มี แครอทกับ
อันนี้ใส่นี้ไหม
ผักกะหล่ำแล้วก็หมู
ใช่
หมูตู้
นี่ อันนี้ก็เดี๋ยวเตรียมทำกับข้าวกินกัน
ต้นเนี้ยบอกเนี่ยได้ต้น
นะครับ
เดี๋ยว
จะได้
ไม้โดน
พอพอ ไม่รู้ว่าข้าวแข็งหรือข้าวนิ่มนะ แต่ว่า
ใส่น้ำเพิ่มไหม
เติมอีกสักหน่อยได้ไหมสักครึ่งแก้ว
ได้โอ้เสียงเขาเกี่ยวค่ะ
มะนาวมีใครเอาไหม
โอ้โอ้เยอะเกิน
เอาเอาเพิ่มไหม
ดูนะ
เทมาดู
เราอยากได้น้ำใส่กะละมัง
ปึ๊บพอไหม
อีกนิดนึง
ค่ะเอามาแช่
พอ อะ ดูน้ำให้แม่ครัวแล้วเมื่อกี้
นี่สายไม่ติดตูดเลย
เพราะข้าวนี้ยังไม่ ฮะ ไม่รุ่นใหม่นะ เป็นแบบสายดึงออกมาเลย ข้าวที่เหลือเมื่อตอนเที่ยงเราก็อุ่นนะ อุ่นมาเสริม
เอามาเผื่อเด็กๆด้วย
ใช่ เผื่อน้องๆด้วยเนาะ ฝั่งนี้น้องปอนก็ไม่รอช้าครับ ตอนนี้เริ่มทำการหั่นผักนะ
กำลังหั่นผักนะครับ
นี่ แม่ครัวก็ลุยกันเลย
ถ้าเราทำผัด อันเนี้ยใส่หมูเด็กๆจะกินด้วยได้เนาะ
อืม ใช่ เป็นผัดผักกาดเนาะ
ชอบมาไป
ลูกลูกลูกพี่ก็จะได้กินด้วย
ไปไหน นี่แหละครับ
ข้าวสารใส่ผักแล้วก็เอานี่ใส่ผักเนาะ
งานเอาให้พี่เอิร์ธเอาเพิ่มมา
ฮะเอาพี่ปุ้ยไปเอาเอาน้ำให้อยู่
เอาให้หมดเลยวัตถุดิบเนาะเดี๋ยวเราจะทำอะไรก็จะได้หยิบจับ
เอาเหรอ เออล้างถุงไหม
มันเต็มที่ไปเลย รู้สึกว่าวิวครัวด้านนี้ก็จะสวยงามสักหน่อยหนึ่ง
สวยงามใช่ไหม
สวยงาม
ได้บรรยากาศแบบย้อนยุคมากเลย
นะ
ใช่ย้อนยุคมากเลย
FC บอกว่าชอบมากนะครัวแบบเนี้ย
เหรอ
อือฮึ
หาดูยาก
บางคนเมื่อก่อนเขาก็อาจจะเคยมีแบบนี้ไง แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาอาจจะดีไปแล้วนะ
อืมอืม
พอกลับมาเห็นภาพแบบนี้เขาก็แบบว่านึกถึงความหลังอะไรประมาณนั้นนะ
อ๋อ
อ๋อสมัยห้าสิบหกสิบปีก่อนเนาะ
นะ ใช่
ถึงไหม
ถึงสองปีเอง อร่อยไหมไม่ถามคนอื่นอะ
นี่
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
คิดดูอ่ะพี่พี่บ่าวบอกว่า เออเสียดายเค็มเกินกับหวานเกินสรุปไม่มีอะไร
อ๋อ
อืม
ดี
อ๋อ อย่าไปถามคนนั้น
เหรอ
นี่โอเคเอาไว้ก็กำลัง
ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง
เออ
ล้างกระหล่ำเนาะแช่น้ำนะ เอาเกลือใส่ไปนิดหน่อย นี่
เหมือนจะก็จะเหมือนจะมีผู้ใหญ่ใจดีส่งอะไรมาให้เบกกิ้งโซดาไว้ล้างผัก
ไว้ล้างผัก
อ๋อ
เพราะว่า
จำเป็นมาก
เพิ่นเห็นเราไปซื้อผักตามตลาดอะไรอย่างนี้ แล้วก็ห่วงสุขภาพพวกเรา
อืม อ่ะฮะ
อ๋อสารเคมีมันเยอะเนาะ
ได้
ตอนนี้พี่เอกก็ไปเติมแก๊สนะผม
ใช่ไหม
เดี๋ยวผมเร่งก่อนใส่ถ่านด้วย
เร่งแก๊สนะ
ใช่เอาเป็นผักใช่ไหม
เป็นชิ้นนะ
นี่ จัดไปนะครับ FC เดี๋ยวรอลุ้นครับวันนี้ ว่าเราจะมีเมนูอะไรกินกันบ้างนะฮะ
ได
เดี๋ยว้ล้อมวงมื้อค่ำกัน
ครับเทน้ำมันให้ก่อน
ที่นี่
ยังไง
โอเคนะครับผม
เออ
ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตเนาะอัปเดต
อืม
ให้พี่น้อง FC ฟัง
โอ้โห
ให้พี่น้อง FC ทางบ้านได้รับชมเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ
ไอ้ดาวดูหน่อยกล้องอ่ะ
ดูอยู่ดูอยู่เราเพิ่งนั่งลงเมื่อกี้
มันเห็นอะไรเปล่าน่ะ
เห็น
ภาพก็อาจจะมืดๆนิดหน่อยขออภัยด้วย
เห็นลายเห็นทุกคนเลย
FC นี่ ด้านบนก็จะมีเหมือนเอฟเฟกต์ FC นู่น มีเอฟเฟกต์ด้านบนด้วย
นี่ข้างบนทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ มี
เห็นไหม
ควัน
ฮะทักพี่ทักพี่
วัน
โอ้โห
ทักพี่
ควันนะครับ
พอเรา
อืม
ไม่มี อ๋อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม.